ตอนนี้ไม่ถ่ายแล้วเหรอ ไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้ว
อ๋อ ไม่ปิด
ปลดล็อกรัวๆเลย โอเค ปลากลัว ปลากลัว พี่นัทเมื่อวานหนูไปยูทูบเบอร์แล้วมาท้าแข่งปลากลัวหนู
เหรอ
ได้พี่เฟี้ยว
อ้าวแล้วไง
ก็คือ ก็คืออยู่ดีๆหนูก็ชนะ อยู่ดีๆอยู่ก็ชนะปลากลัวอันดับหนึ่งของโลก
จริงเหรอ
จริง
อ่ะแล้วไปชนะปลากัวได้ไง
ไม่รู้อ่ะหนูเล่นแบบหนึ่งแล้วอยู่ดีๆก็ชนะ คือแบบชนะแบบงงๆอ่ะ
อืมโกงอะดิ
ไม่ได้โกง
โกง
เพราะว่าอันนั้นก็คือโหมดผจญภัยหมดเลยทุกคนโหมดผจญภัย เอาผิด ไม่โหลดแบบ พี่นัท ศัตรูของแมลง
แมลงไหนอะ
ศัตรูของแมลง
มีหลายอย่างแมลงกับแมลงแมลงกับต้นไม้แมลงกับ
สีแดง
แมลงกับกบแมลงกับ อะไรวะนกแมลง
อ้าวหนูเจอนักแข่งอีกแล้ว อ้าวหนูเจอนักแข่งอีกแล้วโถ่เอ้ยแล้วไปทางไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย นักแข่งมันจะเป็น กรอบสีทองทอง นี่กรอบสีทองนักแข่ง โอ้โหมาพักพวกเลยฮะมาเป็นทีม อันเนี้ย ทำไงดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย save แล้ว เฮ้ย save แล้ว save แล้วอยากตายอ่ะ ขอตายนะ อยากตายไปแล้ว จำลองการเกรียนเพื่อนวายเพื่อนฉันมาทางนี้แล้วว้าฮ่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 าไออีอีอี ไปเลยจ้า นักแข่งไม่ฉลาดเลย ซ่า ซ่า ซ่าซ่าเอื้อ นี่ ไปเลย เอา เฮ้ยตกใจ ปึ๊บ โอ้ย
อืมจะไปได้เหรอ
ว้า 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 โอ้ ก็ เฮ้ย แล้วไปไงอ่ะอ๋อมีของดีอยู่นี่นา ฮึบฮึบ กิน สูงบิน บิน เออเออ เออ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 มาละโอเคเรียบร้อย เอา เพื่อนดูวิธีง่ายๆดูละ เอาตีเหรอตีเหรอนักแข่งตีเหรอ นี่ save แล้ว พอหนูตายหนูก็เกิดด้านบนนะฮะ ไปตายแล้ว <laughs> ได้เกิดด้านบนแน่ ไม่หลาดเลยไม่หลาดเลยพวกนี้ เพื่อนฉันมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ต้องไปยังไงต่ออู้ปลากัว นี่หนูมีเทคนิคการกระโดดขั้นสูง เพียงแค่หนูกินน้ำนี้น้ำเดียว ก็เอา น้ำไม่ทำงาน มันไม่ทำงานเฉยเลย อยู่ดีไม่ทำงาน โอเค เฮ้ยอ้าว แล้วไม่เดินไปข้างหน้าคือ อันนี้รู้สึกแปลกๆไงรู้ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังไงไม่รู้เนี่ย แปลกๆนะ <laughs> ต่อสู้ ง่า ข้าคือพลังความมืด ตัวดำมาเชื่อ ตัวดำมาเชื่อง ตัวดำมาเชื่อง นี่กล่อง เสียดาย อู้ easy dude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  เข้ คือตำนานของมัน ไอ้ยะ เจ้าทำผิดเลยมา อยากตายเหรอ ถ้าเกิดไม่อยากตายก็ยอมนะจ๊ะ เอาเสียงเลย No way. จำไว้ คิดว่าข้าจะตายแล้วนะ เล่นกับใครไม่เล่น ไม่เป็นไร นั่นเหรอ ดูบัฟดีโคตรเยอะ เป็นยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันเกิดเรื่อยๆเลยอ่ะ เอ้ยฆ่ารัวๆเลย ฆ่ารัวๆ ฆ่ารัวๆเลยอ่ะ ที่ตัว สู้เลยสู้ แค่นี้โคตร easy dude ไม่ต้องเยอะ เกิดมาไม่หยุดหย่อน แกก็ตายอะ ไม่สุดได้เกิดเลย โอเคเกมอื่น รู้สึกเพลีย
เนี่ย รอบสองอันนี้ไปที่ไหนดี